ก็จะเข้ามาแบบเอะอะโวยวายทะเลาะกับ
ทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาทำคอนเทนต์
คนในบ้านของเขา แล้วทีนี้เขาก็จะทานรอบๆแล้วทีนี้ก็เขาก็จะมา
คอนเทนต์นี่นะเห็น มัน น้องอาจจะไม่เห็นวงล้อนะ
ท้า ท้า
แต่ว่า
เอ่อ ชกตีต่อยตีตัวต่อตัวอะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นผู้หญิง
ใช่วงล้ออยู่เครื่องนึงอ่ะไม่เชื่อฟังเสียง
เราก็ก็กลัวเนาะเราก็เลยให้ประธานเขาอะมาติดกล้องวงจรเพื่อส่องไปที่บ้านเขาที่บ้านเกิดเหตุ
เห็นไหมได้ยินเสียงป่ะ ดูนะ
ซึ่งเขาก็มาจะเป็นแบบนี้ทุกที
เห็นไหม ของแท้ อันนี้คือได้คืน
คือถ้าฟังเนี่ยเท่ากับว่าประธานชุมชนที่เอาวงจรปิดมาติด
แล้วก็มีเกลือแล้วก็ได้ใช้ไอ้นี่สุ่มนะ
เพื่อเอาความเดียวเลยนะ
อันนี้พี่ทำจริงนะน้อง พี่ลงจริง
แต่เห็นเขามาต่อว่าอะไรคนในหมู่บ้านเผื่อมีเหตุอะไรในกล้องจะได้บันทึกภาพแล้วนี่ไง
ผลเป็นไงเกลือได้ได้ได้
บันทึกได้จริง
ได้เยอะกว่าเกลืออีก
มันเกิดเรื่องขึ้นจริงๆ
ได้คืนด้วย มา
ซึ่งประธานชุมชนคนนี้คือราชกิจสภาบอกว่าในตั้มเนี่ยคือเขาก็เคยอยู่หมู่บ้านนี้ใช่ไหมล่ะพอเลิกกับเมียเขาก็ย้ายออกจากหมู่บ้านไป
กูยอมขาดทุนอ่ะ มาดิ ไม่บิดนะจ๊ะ บิดแค่สองสามอันอ่ะ
แต่ บางครั้งมาหาเรื่องอดีตภรรยาเป็นประจำเลยนะคะแล้วชอบมาจอดรถเทียบเคียงขวางหน้าบ้านคนอื่นเขา
เพราะว่า กูไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้ว เนี่ยแม่ ตัวแดงพี่น้อย หนึ่งสองสามสามตาก็ไม่มี
พอตักเตือนตั้มก็ไม่สนใจ
สี่ห้าหก
แจ้งความไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะคะคุณตำรวจก็ให้แค่ลงบันทึกประจำวันนะคะตอนนี้อยากให้ตำรวจค่ะเข้าไปดำเนินคดีและไม่อยากให้เข้ามาในหมู่บ้านนี้อีกค่ะ
เอ่อเจ็ด เวลา ประกาศสื่อเลยครับ เอา เลยเลย
มันเกิดเหตุแล้วคือเข้ามาอีกแล้วเกิดเหตุแล้ว
นี่ไง วงล้อสุ่มนะครับ
ไปแจ้งความตำรวจก็เกือบจะไม่ไม่รับแจ้งความจนแบบเราก็ท้อว่าเราจะทำยังไงเพราะว่าในหมู่บ้านเราเนี่ยมีแต่ผู้หญิงแล้วก็คนชราซึ่งไม่ได้มีกำลังหนุ่มๆที่จะไปต่อสู้กับเขาได้นะคะก็อยากจะฝากนักข่าวเพราะว่าพึ่งตำรวจไม่ได้แล้วเอาง่ายๆเนาะเราก็รู้สึกท้อแท้ ซึ่งหมู่บ้านเราเคยอยู่อย่างมีความสุขมันตอนนี้มันคือไม่มีความปลอดภัยในหมู่บ้านแล้ว
เออแล้วเนี่ยประธานชุมชนกับผู้หญิงลูกบ้านก็มีทั้งผู้หญิงมีทั้งคนแก่
อืม ครับ
แล้วอันนี้ฝากถึงที่ตำรวจด้วยท้องที่บางบัวทองอ่ะ
ออกไหมเนี่ยเอ้ย
ประธานชุมชนแล้วตำรวจพึ่งไม่ได้แล้วอ่ะ
กูว่าบักนะ
อืม
มันได้แค่ลงบันทึกประจำวันแล้วคุณตำรวจก็บอกเหตุผลเลยไม่ได้แต่ณวันนี้เหตุมันเกิดแล้วนะคะฝากให้ตำรวจดำเนินการกับผู้ก่อเหตุให้เด็ดขาด
โอ้โหมันบักชัวร์
อืม
หน่อยแล้วเพื่อความสบายใจของผู้
มันบักทุกคน
หญิงนะคะคนชื่อบ้านเลย
ใช่นี่เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าคนในหมู่บ้านเขาเดือดร้อนนะฮะ
บอกกูเปลี่ยนที่ดีกว่า
เพราะว่านายคนนี้จะย้ายออกไปแล้ว
ไม่ค่อยถนัด
ก็ยังวนเวียนมาแล้วเนี่ยคุณลุงก็บาดเจ็บแบบนี้นะฮะเอาเป็นว่า
นี่
ค่ะ
ถ้าในตั้มใช่ไหม
อืม
ในตั้มมีอะไรอยากชี้แจง
ค่ะ
เออเกิดอะไรขึ้นก็ติดต่อมาที่ช่องวันของเราก็ได้
ค่ะ
นะเผื่อเราจะได้ฟังอีกมุมหนึ่งว่าในคลิปเนี่ยต้นสายปลายเหตุทั้งหมดในมุมของตั้มนะ
เออเออ
มาจากอะไร
อะไรแต่สุดท้ายอ่ะมันก็ไม่ควรจะมาจบแบบนี้คือคุณไปทำร้ายคนแก่แล้วก็ไม่ควรจะจบลงด้วยความรุนแรงอะนะ
ใช่ นะ สุภาพเหมือนตั้มแหละ อ่ะส่วนเรื่องต่อไปช่วงวันเขาดาววัน
ผมโชว์น้องๆไปหนึ่งที
นี่นะฮะก็จะมีการจุดพลุ
เฮ้ย
ดอกไม้ไฟ
เกลือ
แล้วก็จุดพลุอยู่ข้างหลังเนี่ย
เออเออ
อันนี้พลุพลุอิเล็กทรอนิกส์
ได้คืน
อย่างนี้ไม่เป็นไร
อันนี้ไม่เป็นไร
เออ
หรือพลุที่เขา
แวว
ของคุณแม่คุณแม่
ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่เหตุการณ์ต่อไปนี้มันเป็นลักษณะเหมือนเป็นประทัดเป็นระเบิดปิงปองเป็นพลุเล็กๆที่เอามาจุดกันเองตามชายหาด
สนใจเปล่าพี่ มาดู
ปรากฏ
รอบนี้กูจะสุ่มให้น้อง
มันไปโดนเด็กหนึ่งขวบ บาดเจ็บสาหัสเย็บไปเจ็ดเข็มนะครับคุณผู้ชมฮะเราไปดูสภาพเสื้อผ้าร่างกายของน้องกันหน่อย
เฮ้ ย กูได้ตัวฟรีก็เหี้ยละ
โอ้เนี่ยเห็นเสื้อแล้วโอ้
สัส
โอ้โห
โหแบบใจหล่นวูบเลยอ่ะดูสิมันเป็นรอยไหม้แล้วขาดแบบนี้เลย
คุณพ่อคุณแม่นะ แล้วก็อยู่กับลูกเนี่ยนะฮะน้องโดนเนี่ยนะฮะ
วง
เด็กน้องสกายครับเด็กชายวัยหนึ่งขวบเก้าเดือนบาดเจ็บสาหัสนะครับนี่เราเบลอ
ล้อ
โอ้ลูกเอ้ย
หน้าน้องไว้หน่อยแล้วดูพันแผลตามตัวสิ
แล้วขวบนิดๆเนี่ยตัวนิดเดียวนะคะ
เนี่ย ยังอ้อแออยู่เลยนะฮะ
ใช่
เหตุการณ์เกิดขึ้นในคืนวันเขาดาวที่หาดปากเมงอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับที่เห็นก็คือเป็นรอยไหม้จากประทัดปิงปองคุณแม่ของน้องเนี่ยขอความช่วยเหลือนะครับโพสต์เอาไว้บอกว่าใครที่อยู่ในเหตุการณ์หรือว่าอยู่แถวนั้นเนี่ย
อันจะไม่เข้าใจนะ เอี้ยน้องได้เฉย
ถ้ามีคลิปมีรูปคนที่ก่อเหตุ
มา สุ่มอีกครั้งมา
ช่วยติดต่อแม่กลับมาหน่อยนะครับ
รอบนี้จะเป็นการแจกผู้โชคดี
เอาอย่างนี้แล้วกันนักข่าวของเราครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับปรากฏจุดนี้เนี่ยมันคืออยู่เยื้องๆรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
มันมีแต่ได้อะน้องเกิ
เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เหลืออยู่คือขยะฮะ
น
แล้วยังพบเศษขวดเบียร์เศษประทัดลูกบอลประทัดปิงปองนี้ชัดเจนเลยนะฮะเศษพลุอยู่เต็มชายหาดเลยแบบนี้จากการสอบถามพยานแวดล้อมทราบว่าเมื่อคืนวันสิ้นปีค้รับสามสิบเอ็ดธันวาคมก็มีประชาชนเนี่ยพาครอบครัวมาเที่ยวมาพักผ่อนกันเต็มพื้นที่เลยฮะมีการกินการดื่มจุดพลุกันเยอะมาก
โอ้ยหาเจอหน่อยก็ได พี่เกรงใจ มา
ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับพ่อของน้องสกายนะครับคุณพ่ออายุ ยี่สิบห้า ปี มาแจ้งความกับตำรวจสภ.สิเกานะครับแล้วก็คลิปมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ คุณพ่อบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังนั่งสังสรรค์ดูบรรยากาศชิลๆชายทะเลวันสิ้นปีอยู่กับเพื่อนกับญาติพี่น้อง จังหวะนั้น เห็นวัยรุ่นสองสามคน เริ่มเมา
เจออะไร
แล้วก็เขม่นกันโยนประทัดลูกปิงปองใส่กัน จากนั้นมันมีประทัดปิงปองลูกหนึ่งฮะมันลอยมาตกบริเวณที่น้องสกายนอนอยู่แล้วมันระเบิดตู้ม ภาพแรกที่คุณพ่อเห็นคือตกใจมาก เสื้อลูกติดไฟ มีแผลไหม้ข้างลำตัวเลือดออกปาก พ่อบอกโอ้โหรีบพาลูกนะฮะไปหาตำรวจที่ตั้งจุดตรวจห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตรจากนั้นคุณตำรวจก็ช่วยกัน
สุ่มไป เฮ้ย กูอยากดูรายชื่อผู้ติดตาม
พาส่งตัวน้องไปที่โรงพยาบาลสิเกา
เฮ้ยมันล็อกได้เปล่าวะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุสิบสองกิโลเมตรนะฮะฟังคุณพ่อเล่าครับ
ไม่รู้มันจะดูให้กูหรือเปล่า ไม่ใช่มึงเปิดหนังโป๊นะสัส เออ
Lao
จง
quất với chăm như nó
กูหมดเงินนี่เป็นแสน
mình lại bốn năm mới giải ba
แล้วก็
ทีมข่าวสอบถามคุณแม่นะคะ
เห็น เอ่มลงชื่อเข้าใช้
บอกว่าญาติๆที่ไปด้วยกันเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะเป็น เพราะรู้มาว่าคนที่โยนประทัด
เฮ้ยกูเนี่ยกูเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่พอใจคิดว่าสามีของเธอไปโยนประทัดใส่เขาก่อนซึ่งตอนนั้นเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็โยนประทัดใส่กันแต่ประเด็นคือคู่กรณีเขาไม่รู้ไงว่าฝั่งเนี้ยมีเด็กนั่งอยู่ด้วยก็เลยทำให้ลูกบาดเจ็บหลังจากนี้จะต้องให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมส่วนน้องสกายอาการดีขึ้นนะคะคุณหมอได้รักษาแผลไหม้
พี่ตามร้อยห้าสิบริ้ว มา พี่จะแจกตัวหนึ่งใครทันใครได้ นาทีทอง พี่จะแจกนะครับน้อง มา ภาพของดี ล้อ นี่นะ
แล้วก็เย็บแผล
พี่ก็จะแจกตามนี้เลยนะน้อง
เจ็บ เจ็ดเข็มไปแล้ว
แต่ว่า
ล่าสุดเด็กชายมีอาการปอดบวมแล้วก็มีปอดอักเสบเพิ่มหายใจค่อนข้างลำบากเนี่ยร้องไห้บ่อยอะลูกนะก็มันเจ็บอะเนาะ
ไม่ ได้ กับ
ตอนนี้เขาส่งตัวไปรักษาต่อ
เกลือ
สวนยางแล้ว
อ่ะ
หายไวๆนะลูกนะเนี่ย
ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลย
ยังอยู่โรงพยาบาล
เอาอย่างนี้ครับทีมข่าวสำนักข่าววันนิวครับสอบถามไปที่ผู้กำกับสภ.สิเกานะฮะผู้กำกับบอกว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยมันไม่ใช่สถานที่จัดงาน
อีพี หน้า นี่ประมาณนี้
เป็นพื้นที่สาธารณะ
สุ่มต่อ อี พี หน้าก็คือก็ย่อๆมาสุ่ม คลิปนี้กูลง โอเคสุ่มแจกนะครับน้องๆพี่บอกแล้วใครทันใครได้
ตำรวจบอกว่าจริงๆเนี่ยเจ้าหน้าที่เดินเท้าตรวจสอบร้านค้า
ไอเนี่ยคือตอนที่พี่ไม่มีตัวมีโดนบิดเลยโดนโปโดนโป อันนี้ดิ กูจะลงคลิปละ แล้วก็ยกเลิกคลิปนี้ แล้วก็กดเลย